สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับช่องอาร์ม สเลอปี้ครับผมอยู่กับนกเกอร์ Channel ไอ้ใหม่ครับผมแล้วก็น้องไก่ครับผม
เมียไหมครับผม
เนี่ยครับ
อ่า อันนี้มันแม่นซ่องนุกเกินปะ
โอแมนครับโอแมน บ่ได้โอแมนซ่องนกเกอร์กับบ่ได้ครับผมซ้ำซ่องนกเกอร์แล้วครับอยู่นี่
อย่าให้นกเกิดได้เว้านะ
อุ้ยไอ้ใหม่
ไอ้ไม่ก็ถามหาเด็กไอ้ไม่ดูอยู่เนาะ
เมียนว่าจริงดิ
อืม อย่าไปหาถามหาเขาแม่
คนใดอยู่นี่ ว่าง่ายกับแลนแม่แลนอันเดี๋ยวมาแลนแม่
บอขี่รถเข้ามารีสอร์ทแล้วเมื่อคืนนี่
คนนอนอยู่อ่ะ
โค้งออกไป
โค้งออกไปอีกอามเลียนทันบาทนี่ เสียเขาเสียเขานั่นนะ
อย่าบอกกับร่างกายแลนลาที่เจ้าหน้าเว้ยเจ้าแลนมาสั่น
หูเงี้ยนหรอบ่
คอหอบอีกแล
ผมจะเงี้ยแหละค้รับใกล้ๆนี่แหละครับอย่ามาแลนมือนี้
ว
น้องเสียขาวน่ารักดีนะ
นี่ใจเย็นน้องน้องเสียเขาหูจัก
พวกนี้มันอยู่ไม่เป็น
น้องเสือลายน่ารักกว่า
คนไหน
นี่ดิ น้องเสียไร
โอ้มาทันมาทันมุก โอเคโอเค น่ารักครับน่ารัก โอเคครับผมนี่มือนี้ อ่างก็จัดเมนูกับแกล้มครับผม แก้เมื่อยครับมื้อนี้เฮ็ดเวียกอยู่ครับมื้อนี้
มีน้อง มีน้อง มีน้องเดียอ่า
มื้อนี้เฮ็ดเวียก
สามคนเรียนวิไลอาชีพเบิด
อ๋อ
เขาจะมากินกันไก่ไปกินของเขาดูแต่ตอนสมัยเป็นบ่าว
อยู่ใกล้ๆนี่บ่
อือกับเฮือนอยู่หั่นล่ะ
อ๋อ
ตอนสมัยเป็นบ่าว
แต่ว่าเขามีผู้บ่าวเบิดทุกคนแล้ว
บ่
เฮ้ยเขาบอกเขาโสดเมื่อกี้นี่
แต่ว่ามื้อคนหนึงอะเห็นใส่แว่นมันอยู่ว่าน้องโซเดอร์ว่าซั่นห่วงมากครับมันเกิด
มันตอแหลซื่อแหละ
เนี่ย
เอ้า เราซื้อแมง
อย่าลืมปลูกดอกกระเจียวเด้อบ่ให้มาถ่ายรูปเด้อ
ที่เอาไว้
ดอยเจ้าแล้ว
ใส่กำไลเอาแหวนไปเปลี่ยนเป็นกำไลไง
ยายเตาออกมาปลูกดอกกระเจียวใส่แนวมาสั่นมื้อนี้ไปเฮ็ดเวียกนกเกิดอยู่ครับขนของซอย
เอา
เมื่อ
นกเกิด
ตุ้มหูไปใส่ไปร่วมกับแหวน
นี่เอ็ด มัดเมื่อ
ครับผม
เปลี่ยนเป็นกำไล
มื้ออื่นสิมาปลูกดอยเจียว
แม่นมื้ออื่นปลูกดอกกระเจียวปลูกจะตีห้าเลยครับมันยังงามมาสั่นเจ้าว่า
บ่เอาสร้อย
นอนอยู่นี่
ดอกกระเจียว
ให้มักใส่กำไลกับสร้อยพอ
ซะซะ
มันหลายมันย่ามันเป็นดอกมันเป็นสวนเลย
แม่นพอสิได้ว่าต้นนั้นผมต้นนี้ผมปลูกต้นนั้นผมปลูกอยู่เดิ
งามงาม
เงินนี่งาม
งามอีหลีเป็นงามอยู่
เออ
รู้ตัว
รีสอร์ทได้ไหมทุ่งดอกกระเจียว
เขาย่านตกมาตูว่าต้นงามๆนี่เขาปลูกด้วยเพื่อนตัววางดี
เอ๊ะหมายไปได้เป็นอย่างนก
เขียนชื่อไว้เลย น้ำลุมนี่
อันอันอยู่ทุ่งดอกกระเจียวแท้ๆนะให้เจ้าก็ปลูกต้นดอกกระเจียวเด้
โอ้ยบ่แม่น น้ำหลุมมันดีเนาะบ่ไปเนาะนกกันเด้
อันนี้ก็แมงเนาะมันก็หลายโพดเลย
นกปลาแม่งปลากระเทียมแม่ ปอกให้มันเหลือขาวๆเลยแม่นกนั่นมีดนั่นไก่หยิบมีดให้นกเกิดด้วยนั่น
ปลูกก้าวมันติดแล้วเขาไปซื้อแกบดำมาใส่แบบนี้มัน
แม่นครับ
แพร่
แต่ว่าคันหดน้ำหดหยังมันสิเกิดอยู่
โค้งเลย
อืมได้อยู่นะคะ
ตลอดเด้
เนาะ
มันบ่แพงมัน
แม่นครับมันสิงามอยู่ตลอดเด้อะมาคันมันถูกน้ำ
ปล่อยมันเห็น
มันต้องหนาวเปิดแอร์ใช่มัน
มันบ่ว่ามัน ฮะ โอ้ยนกก็บ่ไปเนาะ
ว่าพอดีช่วงเขาอันเฮ็ดอ้อยเนาะเขาไปซื้อขี้อ้อยมาใส่เนาะ
แม่นครับขี้อ้อยนี่สุดยอดเลย
เออ งามพร้อมว่ะ
แม่น ใส่ก็บ่แพ้ครับเด้ขี้อ้อยนั่น
รดน้ำไปมันสิบ่เป็นดอกรูปลบอยู่บ่
แม่นอยู่เป็น ตอนนี้
เขาเปลี่ยนหมองเฮ็ดบ่
หึ ได้อยู่มั้งนุ
เลี้ยงเหรอเพี้ยน
ข้าวเดียวข้าวเดียว บอกข้าวเดียว อืมบัดเดี๋ยวนะ
มือนี่
บัดงานไหนก็ยับใส่ยับใส่เถอะ
หา ถุงยางเงาๆน่ะมันมัด ปูบหลอดไฟไว้ว่า มัดให้เป็นตรงคืออูนี่ไหม
มันจะตกลงละ
ผมผมว่าต้องมีน้ำตรงนี้
เออ มันสิตรงในหันนะ
เฮ็ดน้ำเฮ็ดน้ำ
บัดนี้มันมันไตบ่ได้เด้มัน มันมืน
โอ้
ตรงไหนก็เฮาตัวคือว่าอยู่ซะมดแดงมึงเวียนนั่น
อูนี่
<laughs>
แล้วก็ตอนนี้ไม่รู้
มื้อนี้ถ้าเบิ่งครับเอามาเฮ็ดเมนูหยัง
ไม่รู้ได้
เอาไปเอาไปอยู่รถ
ก้อยไข่มดแดง
โอ้เส้นโดนแล้ววันเดี๋ยว
เป็น
<laughs> นี่ใส่
มา
เอาเหรียญเครื่องไว้สนะ
ตันครับผมมื้อนี้ไปตลาดสามไส้ครับผมกับนุกเกอร์
ตอนนี้พี่ไปตลาดนี้
ว่าเหรียญตอนได้สนะอันตอนโจรอยู่
มื้อนี้คิดว่าบ่ค่อยได้ลบครับบ่ค่อยได้ลบไปตลาดแบบแบบย่างธรรมชาติเพราะว่าไปคำแหน่หน่อย
มันมีเครื่องเนี่ยมันมันพอดี
เดี๋ยวบอกเคยได้ลบ ตอนน้องเขาลบบ่มื้อนี้วะใส่เรื่องไหม
ว้าน้องเขาเรียกเสื้อผ้าอยู่เด้
<laughs> น้องเขาลบหนาวะ
ไอ้อามไอ้อามว่าซั่น
น้องเขาก็ลบหนาบุ
น้องเลย
หืมจะได้คุมอะไรมันมีลูกมี
อ่านนะมึงแหละเอินมากกับมากอมอมใส่กูไข่แน่
อือหือหมดแดงปีกดอกนี่
กูบอกเมียกูว่าเสื้อไผกับเสื้ออย่าเสื้อบอกนุกเกอร์
เออบ่เสียอ้ายดีสุด
เออแม่น
คันคันเสียอ้ายละบ้านพัง
<laughs>
แต่ว่าอ้ายเว้าความจริงนะอ้ายบ่เคยตั๋วไผบ่เสียไปถามหมู่อ้ายเบิ่งไปถามเด็กน้อยนำบ้านเบิ่งอ้ายบ่เคยตั๋วไผ
ตายความปากเอ้ยน้องเกอร์กินเข้าไปนะ
อ้ายเป็นคนเว้าอีหลี
ไม่มีใครเรียนน้ำใหม่แล้ว
ไอ้ท่ามาแล้วสู
จมได้ป่ะนี่มาหอดจมแต่ฟังยายสาจมนะครับป่ะนี่ ซื้อมาอะไรยังมาเด้อ
ให้อาม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเอาว่าเสียแต่บังเด้อ
เพื่อรถดีไปใส่ โอ้โหใช่ไหมดีไปใส่
โอ้มายิงเลย
อันชุดรถไอ้ซื้อมา
โอเคใส่กระปุกละ มารถ
นี่อารมณ์
เทใส่
เพื่อนยังกัน
นั่นมาแล้ว
นั่น
สูคือฮิกฮิกฮอกฮอกเอาเหยาะแย่แย่
นั่น
บอกพื้นเมียเมื่อกี้
กูว่าอย่างนี้
เด้งเลย
ท่าตาเลย
เอามาผ่านเหรอ
มึงขึ้นสุด
เดี๋ยวสาว
สูวันเอาน้ำแล้วมึงขึ้นเหมือน
เอาแล้ว
โอ้ไรว่าอาบแล้ว
นุกเกอร์นุกเกอร์
กูเห็นสุด สุดอยู่หันหมอลำกูสุดอยู่ลูกเกอร์
ข่อยมีสองชุด
ผมไม่ได้ไปได้เมื่อคืนนี่
เออนุกเกอร์มึงสุดหนีแล้วมึงขึ้นนี่จำได้ไทยลงเจ็ด
เออ
บอกไหมมึงบ่อาบน้ำสามมื้อกูยังบ่บ่อยมึง โอ้ บ่อยกู
สรุปแล้วพ่อปั่นกัน
แค่ว่าสุดนี่
มื้อนี้กูเฮ็ดเวียกกูเลยบ่ทันได้เมียเฮียน
เออก็แค่นั้น
กูก็ว่าอาบน้ำ
นั่นเห็นบ่ยายสากก็เป็นอยู่ สลับยายสลับน้ำ ไปยากมื้อนี้
นี่นะ
กูไม่ได้อาบน้ำมื้อเช้าหนึ่งกูก็ได้อาบเหมือนกันน่ะ เมื่อยละสู
โอเคครับผมเดี๋ยวจะติดตามตอนทอดกันเลยครับตอน
อันไม่ว่าเอาขยะไปแยก
แมนแต่ว่าขออยากน้ำมันหมูไหมนะครับมื้อนี้
เออเอาไปเลยไปเลยมาแต่มันแสบไหม
ต้องใส่เน้นๆจังหน่อย ครับ
แสบดีป่ะ
แซ่บแซ่บ
ปกติไอ้ไม่ซื้อไส้ตันซื้อของแท้มาอีกนะ
เฮ็ดหยังก็สร้างบ่สู้เฮ็ดจังซี่ครับไส้ตันแม่นครับ
แม่นบ่ครับ ไอ้ไม่ซื้อมามากินโอ้โหบ่แสบครับ
แม่นถึงสิเอ้ยย้ำก็พอได้อยู่แต่ว่านี่ล่ะสุดๆแล้ว
แม่นบ่ครับ
ครับ
อันนี้ไอ้ไม่กินครั้งแรกครับ
เป็นเมนูครั้งแรกของอ้ายเลยบ่
แฟนครับในชีวิตคือจังขัวลิ้นนี่แหละขัวลิ้นโอ้แสบอันนี้ยอมรับว่าแสบอยู่
แม่นนะ แม่นผมเล่นแซ่บอีหลี
แต่อันนี้บ่รู้ครับ
แต่อันนี้เป็น คลิปแรกที่อาร์มเฮ็ดครับผมไส้ตันทอดกระเทียม
ครับผม
เดี๋ยวมาติดตามชมกันครับผม
แม่นบ่ทอดโดนบ่เดี๋ยวจะถามเมืองในคลิปนี่แหละครับผม
กะกะโดนอยู่ครับแต่ให้ก็ให้กรอบแต่ว่านี่อาจจะเป็น
ทอดไส้ตันให้กรอบปกติมันแข็ง
แม่นแม่น มันจะเป็นไส้ตันแบบคือยังไอ้มามื้อนั้นนะ
อันนั้นมันไส้ตันของแท้เลย
ทอด ทอดประมาณสองมื้อ
เออไส้ตันของแท้ประมาณนั้นสั่นล่ะเป็นพวงเลยนะ ไส้ตันเป็นพวงน่ะ
เดี๋ยวถามเมืองถามเมือง
โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะลงจวดๆแล้วก็ทอดไว้ครับผม
ต้อง ทาให้เดือดปะ
หายเดือดแล้ว
โอเคครับ
ฆ่าเขาใช่ไหม โอเคครับผมนี่ก็ ทำจานทอดครับผมโดยทำเมืองตอนกรอบๆกันเลยครับผม
ปิดเบิ่งกันนะปิดเบิ่งกันนะ
ไว้โมแมน <laughs> คนละสูตรแล้วนก ปกตินี่ใส่กระเทียมนี่ต้องทอดมาแล้วครับผมเนี่ยแต่ว่าอ่านสิใส่แบบคุกกี้ของเขากันครับผม
ปกติทอดใส่กันปะ
บอกว่าปกตินี่เอากระเทียมกระเทียมโรยซื้อครับกระเทียมนี่ทอดเป็น
อ๋อ
สื่อมากอะไรครับกระเทียมทอดเนี่ย
เฮ็ดเฮ็ดแล้วเอามาโรยบ่
กระเทียมเจียวเออเป็นกระเทียมเจียว แต่ก็โรยครับเฮ็ดแล้วก็โรยแต่ว่าอันนี้อันที่ทอดใส่น้ำกัน
โอ้หอมหอมหอมแล้วหอมแล้ว โอ้ควันชุยๆ
โอเคครับผมเมืองตอนปรุงครับเดี๋ยวจะปรุงเงี้ย
แม่นบ่ โอ้ต้องปรุงอีก
ปรุงปรุงอีกครับบ่แม่นซ้ำนี่
เอาง่ายๆคือต้องให้ไส้ตันมันกรอบตัวนี้
แม่นใส่แต่มันกรอบครับผมพอดีแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิใหม่ก่อน
ตอบแล้วครับ ขึ้นใหม่
ก็สิกรอบคือว่าหั่นล่ะรุ่นนี้ก็ได้
บ่รับใหม่อยู่เมืองสิเป็นน้ำดำแต่ว่ามันบ่ใหม่เด้
อืม
ฟ้าใสซุมนี้มันสิเป็นแบบนี้แหละสีเป็นสีแบบนี้แหละ ตั้มทอดเกินใหม่เกินอยู่นี่เห็นไหม
ได้การคือเก่า นี่อามจะใช้หม้อครับคุกใช้หยังเนี่ยอาม
ฮะ
อย่าว่าได้ใช้รสรสดีอย่างเดียว
คลุกใส่หม้อ ใช้รสดีอย่างเดียวครับผมแต่ว่าสิมีพริกไทยมาเติมนะมื้อนี้เฮาบ่มีพริกไทยเนาะเฮาบ่ได้เตรียม
รสดีอย่างเดียว พริกไทยฝนตกใส่เปียกเบิดครับ
แม่นพริกไทยเปียก
กินแบบลูกทุ่งก็ยังแซ่บ
แม่น
มันอยู่นี่มันแสบน้ำบรรยากาศครับ
แม่นบรรยากาศดีอีหลี
อีกจักหน่อยอย่าพาไปกินอยุทุ่งดอกกระเจียว
แม่นครับเฮียเตาเฮ็ดทุ่งดอกกระเจียวอยู่นี่เดี๋ยวมื้ออื่นอาจสิมาปลูกซอยครับผมเบิดมื้อเลยมื้ออื่นให้เฮียเตาผู้เดียวครับ
เออ
<laughs> อีหลีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาเดี๋ยวใจพ่อใหญ่เต้าก้อยหมูสุกินแสบเลย
แม่นแม่น
สูตรเราเฮ็ดแสบอยู่เลย
โอ้ใส่เลือดเนาะสดเลือดเนาะ
ไม่ใส่จ้างคนงานมาสองคนยังมาแล้วมืออื่น
บ่บ่เดี๋ยวผมปลูกซอยเบิดมือให้เฮียเตาเบิดมือเลยครับมื้ออื่น
เออบ้านเถิด
ครับ โอเคครับผม
ใส่เข้าไป นี่แหละ
ปกตินี่เขาสิมีแบบตังซ้อนโอ้ตังซ้อนคือยังวะ
ตัวตัวแก้กัน
ตะแกรงตะแกรง
ตะแกรง
ตังซ้อนมาดิเนาะเอาเป็นไปหาประกัด
กระเทียมพอดีเนาะกรอบเลยนี่จักหน่อยนี่
แม่นพอดีพอดีพอดี
โอ้ความเบียร์
อืม
แต่ว่าใส่หนาบ่ได้เด้ก็นี่
แม่นบ่
แม่น
มันเค็มไว้
เค็มไม่ดี ต้องโรยมันพอดีพอดี
อืมโอ้กรอบอีเนาะฟังจากเสียง
อือหือหอมมาหลายเอ้ยนี่แหละเมนูเด็ด
โป๊ะโป๊ะโป๊ะเลย
บ่ต่างกันกับ
บ่เห็นหอมจักอันเด้
อันนี้เลย
จักหอมอยู่ไสเว้ย
อืม
เห็นแต่รสดี
<laughs>
นกเกิดมันสีแดงหรือสีเหลือง
หืมมือหนักไปครับ
เรียบร้อยแล้วป่ะเนี่ย
ก็เป็นแต่ทานนี่เลย
ร้อย
โอเคครับผมใส่จานเลย
ใส่จานได้ป่ะ
โอ้ ยฮ้อนมือ
โอ้ยจานเฮ็ดมาอย่างดี
แม่นครับ
ใบตองครับผม อันนี้ก็ซอสธรรมดาเนาะ
ซอสพริกครับผม แบบสร้างมาชนิดพิเศษ <laughs> มันมีผักโรยหนาครับผม
อันนี้
แบบเร่งด่วน
มันเป็นซอสธรรมดา เพราะมันคือซอสลาซา
แม่นซอสลาซา
อย่าพืช ไว้ ไว้
เสิร์ฟครับ
ภาษาเลยว่ะ
ชิมมันก่อนเอากับว่ามันใจ
เป็นไง
ต้องมีพริกไทยครับผม
โอ้ตกแหลม
อืมเดี๋ยวเข้มมาอยู่อยู่ มาเลย ใช่เนาะ นูกับแก่นเนาะ <laughs> ครั้งแรกมันไงเตาเลยเนาะเอาแล้วก็
เอานกเกอร์ซอยยิกยิก
เอากินสดๆก่อนเนาะ
แซมจิ้มพร้อมบัดนี้ ยังไง
โอ้ได้การวะ
<laughs> อืมเสียงหย่ำกรอบๆเลยว่ะ โอเคครับผมเนี่ยเป็นยายสาซิม
นั่นว่าครับไป
เพลงในพานมันก็
ผ่านมา
โอเคเดี๋ยวให้ยายสาซิม
ไป เสียงหน้าหน่อยค่อยหักเข้า
อายายครับ
เนี่ย
ชี้เมือง ทอดไส้ตันวสัน
แถวข้างบ่
บ่เคยกินจักเทื่อเคยกินบ่
เอาก็เป็นจังซี่
ยังกีฬาครับ
โอ้กูว่าเราเคยพอเนาะ อันนี้บ่อันนี้บ่ที่ทอดแล้ว
<laughs>
แอน
แม่นครับ
เอา
ใส่ใส่ใส่กระเทียม
หน้าตาไม่เลย
แม่นใส่กระเทียม
ชี้เมือง
โอ้มัน
ไก่มาซิมไง
มันเปลือง
ฮะ
หืมเปียงเปียงยังไงเปียง
เปลืองงบประมาณแล้ว
แม่นอยู่เปียง
อ๋อครับมันแซ่บก็คุ้ม
ต้องต้องจิ้มนี่บ่
ต้องจิ้ม
จิ้มก็ได้บ่จิ้มก็ได้ แซ่บบ่นี่แหละ
อืมโอเคอ่ะ
เบิกเนาะ เมนูเด็ด
อืม แต่ว่าสิ้นเปลือง
แม่นจิ้มเปียงอีหลีเพราะว่ามัน
มันเปลืองนะ
ใส่แก๊สแล้วก็น้ำมันหลายเพราะว่าที่
มันเสร็จ
บ่
เป็นที่ร้านแล้วก็
มันทอดแล้วมันเหี่ยวลงมันน้อยๆไหม ว่ามันสิ้นเปลืองอ่ะสิ้นเปลืองอ่ะ
ลูกขายบ่อิ่ม
ใครจะได้กินหลายมันได้กินน้อยไหม
แม่นแม่นมันก็เป็นจั่งซี้ล่ะยาย
ก็ว่าไงคือซื้อร้อยหนึงเนี่ยได้น้อยมาก
เมนูเด็ด แม่น
เมนูนี่ขายจากบาทครับตันละอาหาร
เรื่อยก็อยู่ประมาณราคาประมาณ
ร้อยห้าสิบอ่ะ
เจ็ดสิบบาทแปดสิบบาทครับผม
โอ
ตัว้นี้จานนี้สิตีใส่ประมาณร้อยห้าสิบได้ครับ
เพราะมันหลาย
สองสองจาน
แม่นหลายสองจานอยู่
โอ้ ขนาดท่านี้ร้อยห้าสิบเจ็ดสิบไม่สิจำได้
ร้อยห้าสิบ หืม
โอ้มันทอดลงมันก็เห
เจ็ดสิบ
แม่นแ
ลือน้อยเนาะ
มันประจำยุคนึงเหรอ
พงแม่นแพงอยู่ดิใส่ตัน เพราะว่ากับบ่ได้บ่ได้กำไรผมเด้
มา
ราคาอยู่นี่ก็ร้อยแม่น
มันก็ได้น้อยแหละ
อืมกรอบเลยอืม
ใส่ กลับไปไหม
อืมแซ่บเลย
มันต้องเป็นกับแกล้มแล้วก็
อะไรชิม
เปลืองความ
อืมอืม
<laughs> ผ่านบ่
แต่ตันไม่ยังถือกระแสบนะ
ได้การนั่นนี่แต่ว่าใส่ที่ไอซื้อมาเนี่ยแม่เป็นโค้ดเป็นโค้ดตัวนั้น
อืม แค่ตันก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยนะ
นั่นแหละ <laughs>
อืม
อืม
คุณก็กินนะ
ได้บ่
ไม่ค่อยกินกัน
อืมแซ่บเลย เออ ไปเที่ยวมึงดู หอมกันนะ
ผ่านได้เมนูนี่ไอคงสิมาเพราะว่ามันบ่เผ็ดเนาะ ไอมาคงสิมาขอบคุณไอ้ไม้หลายครับผมวัตถุดิบทุกสิ่งทุกอย่างก็ขอบคุณไอ้ไม้ครับผมมารบกวนไอ้ไม้ตลอดเลยช่วงนี้พึ่งพาอาศัยไอ้ไม้ครับผม
อืม ครับ มันเป็นยังครับผม
ครับผม
เออนาเฮ็ดไอ้นาเฮ็ด
แม่นแต่ว่า
เอออามถ้าเขาเอาใส่มาทอดแบบนี้นะจะแซ่บกว่าได้
แซ่บที่สุดแล้วครับใส่เฮ็ดแบบนี้
บ่
แม่น
บ่ใส่ซื่อๆไหมให้มันใส่ตัน
ใส่แบบจังไดใส่อ่อนน่ะบ่
อืม
ใส่อ่อนก็บ่ work ได้
แม่นบ่
มันก็ได้อยู่แต่ว่าส่วนมากจะเป็นไส้ตันแม่น
สู้ใส่ตันมาเลยมา อืมแซ่บแซ่บ
แม่นสิมีเนื้อมีหนังกว่า
กรอบเลยนึกว่าถือว่ากรอบนะ
ครับผม สำหรับคลิปนี้เองก็ขอปิดไว้ส่ำนี้ครับผม ไส้ตันทอดกระเทียมครับผม
หลายข้ามไปเลยนะใช่ปะ
ครับสวัสดีครับ ผ่านได้เนาะ
ผ่าน ครับ
โอเคครับผม
พี่ม่วง
เขากินเข้ามาเนี่ย
อืม
อืม ครับสวัสดีครับ